สภาผู้แทนราษฎรได้โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำงานเป็นนายกรัฐมนตรีได้แบบสมบูรณ์แบบต้องมีขั้นตอนกระบวนการ เช่นการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้งการแถลงนโยบาย ต่อสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือ การฟอร์มคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ และการแต่งตั้งรัฐมนตรี ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนที่สุดหลังจากมีนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก อาจจะเป็นประเด็นที่จะต้องให้ถกเถียงให้มองกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับ ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย เพราะว่า ในกรณีของภูมิใจไทยนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคเนี่ย ได้ประกาศชัดเจนครับ ประกาศว่ายังไงครับ ได้ประกาศว่า เก้าอี้ ของภูมิใจไทยจากรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ยึดของเดิมครับ ยึดโควต้าเดิม นี่คือคำประกาศ ของคุณอนุทินภูมิใจไทย คราวนี้เราลองมาดูกันว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทย คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และก็ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนี้เนี่ย พูดเรื่องนี้ว่ายังไง พูดเรื่องเดียวกันเนี่ย เขาพูดว่ายังไงครับ คุณภูมิธรรมบอกว่าเมื่อสิ้นสุดรัฐบาลเก่าแล้ว ก็ไม่มีโควต้าเดิมนะครับ รอนายกรัฐมนตรี เคาะกันใหม่ครับ ว่าใครจะไปอยู่กับตรงไหนอย่างไร ในตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคการเมืองต่างๆ รวมทั้งพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลด้วย ผมคิดว่าความคิดเห็นที่สวนทางกัน แล้วว่า แกนนำของสองพรรคหลักในรัฐบาลเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะ การจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคการเมืองต่างๆนั้น ปกติก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าเป็นไปอย่างคุณภูมิธรรมว่าก็คือ เลิกโควต้าเดิมทั้งหมด ตำแหน่งเดิมที่ใครนั่งอยู่ตรงไหนยังไงเลิกกันหมด ต้องมาว่ากันใหม่เลยเนี่ย เรื่องนี้ต้องถือเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายพรรคการเมือง คงหวังอยากจะนั่งในตำแหน่งเดิมที่ทำงานมาแล้วหนึ่งปี นะครับ ก็เริ่ม รู้ว่าควรจะทำงานอย่างไร รู้ช่องทางนะครับ รู้วิธีการในการบริหารจัดการในกระทรวงนั้นๆแล้ว ถ้าไปเปลี่ยนเป็นกระทรวงใหม่นะครับ หลายพรรคการเมืองก็อาจจะกังวลว่า จะทำงานได้เหมือนเดิมหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นคำพูดคำจาของคุณภูมิธรรมซึ่งปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจึงเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะคำพูดที่ว่าสิ้นสุดรัฐบาลเก่า ไม่มีโควต้าเดิมแล้วครับ รอนายกเคาะกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องการตั้งรัฐมนตรีจะเป็นปัญหาหรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ